สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถกับสยามคูโบต้า รายการที่จะสอนท่านผู้ชมดูแลรถอย่างถูกวิธีนะครับ พบกับผมอาจารย์นามนิพนธ์ยงปัญญาครูฝึกประจำศูนย์อบรมสยามคูโบต้าสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งและเปลี่ยนสายพานพัดลมของรถขุดนะครับ อย่างถูกวิธีและอย่างง่ายนะครับ โดยสายพานพัดลมนะครับ จะปรับตั้งที่ทุก 200 ชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนทุก 500 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งานจะทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนไม่ดีนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนจัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องถอดตัวสายพานคอมเพรสเซอร์ออกก่อน เพราะว่าสายพานพัดลมจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมจะถอดตัว cover นะครับ โดยใช้ประแจเบอร์ 10 ใช้ประแจ รวมเบอร์ 14 กับเบอร์ 12 คลายตัวน็อตมูเล่ปรับตั้งสายพานคอมเพรสเซอร์ เดี๋ยวจะถอดตัวสายพานคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ สายพานนี้เราจะถอดออกตรงพัดลมหน้าเครื่อง อันนี้คือเราถอดสายพานตัวคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะถอดตัวสายพานพัดลมหน้าเครื่อง อันดับแรกเราจะต้องถอดน็อตล็อกมูลเล่ปรับตั้งก่อน โดยใช้ประแจเบอร์ 14 ต่อมาก็จะมาคลาย ตัวน็อตปรับตั้งมูลเล่เบอร์ 12 ตรงนี้ ตัวน็อตปรับตั้งให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกา เมื่อเรา คลายน็อตปรับตั้งมูเล่เสร็จแล้ว เดี๋ยว ผมจะถอดตัวสายพานพัดลมออก เราจะเอาสายพานออกให้สอดเข้าไป ตรงพัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็ออกมาแล้วสำหรับตัวสายพานพัดลมสายพานระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ การประกอบสายพานเส้นใหม่เข้าไปนะครับวิธีสังเกตก็คือให้เราสังเกตที่รอยต่อ จะมีฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านบนอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านล่างลักษณะนี้นะครับนั้นวิธีสังเกตให้เราเอาด้านล่างนะครับหันไปฝั่งทิศทางการหมุนของตัวเครื่องยนต์นะครับหรือว่าการหมุนของพัดลม หรือให้เราสังเกตนะครับ ที่ตัวหนังสือนะครับให้ตัวหนังสือด้านล่างนะครับหันไปฝั่งพัดลม สายพานให้ใส่ในลักษณะนี้นะครับก็คือตัวหนังสือด้านล่างของตัวหนังสือจะหันไปฝั่งพัดลม ต่อไปนะครับการปรับตั้ง สายพานนะครับเราจะปรับตั้งที่9ถึง11มิลลิเมตรนะครับ เราจะปรับตั้งตรงนี้นะครับก็คือตัวน็อตปรับตั้งมุลเล่นะครับการปรับตั้งตึงสายพานนะครับให้เราหมุนน็อตปรับตั้งเนี่ยทวนเข็มนาฬิกาให้เราปรับตั้งความตึงสายพานที่9ถึง11มิลลิเมตรนะครับตรงนี้ เมื่อเราวัดค่าความตึงของสายพานได้แล้วให้เรามาล็อกน็อตของมุลเล่ปรับตั้ง จากนั้น ล็อกน็อตปรับตั้งของมุลเล่ตรงนี้ เมื่อเราล็อกตัวน็อตปรับตั้งความตึงสายพานเสร็จแล้วเราจะต้องกลับไป recheck ความตึงของสายพานอีกครั้งนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับโดยใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ความตึงก็อยู่ที่9ถึง11มิลลิเมตรครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนสายพานพัดลมหน้าเครื่องนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้งานทุกท่านนะครับอย่าลืมสายพานพัดลมนะครับจะต้องมีการบำรุงรักษานะครับปรับตั้งทุกๆ200ชั่วโมงและเปลี่ยนทุก500ชั่วโมงนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานของรถขุดยิ่งขึ้นนะครับคลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรนะครับรอติดตามรับชมนะครับหากมีคำถาม สามารถส่งคำถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ